สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเพลงเบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ มาพบมาพอกับสองสาวแพงในตอนนี้นะพี่น้องกำลังสีกินข้าวนะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะ กำลังกินข้าวแรงพี่น้องนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ สาวแพงนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นคนกำลังใจให้สาวแพงได้คลิปดีต่อไปอ่ะเฮากำลังสิมากิน มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ วันนี้มีลาบหมูพี่น้อง กับสมผัก ลวกผัก อยากมืดๆไทยก็เป็นสลัวสลัว มืดชินเพลงมาแม่ ผัดลาบหมูกับสมผัก
ทำผัก ไว้ในตู้
ฮะ อะไรหรอ
อืม คนปลาแห้งก็แซ่บ
เว้นพูดหรอปะ
อืม
บ่ได้ป อยากมันมืดนะ ตัวยาวก็ยังไม่ทันมา กำลังจะออกมาว่ะ
อืม อืม
เกี่ยวจักไม่เห็นดอกโหลดลายได้สมัยเนาะ
ตายหรอกใหญ่เป็นไปไหนเนาะ
ออกมาจากบุญ
อืม
เอากำลังหลังไป
ไปจากคน
คนนี้อะไรเกี่ยวจักไป
อืม
ไปกับลูก
อือคนเดียว กำลังกินข้าวเด้อ มาเด้อ
อ๋อ เขาบอกมาทางไหนอ่ะ
จอกน้ำเขาใช่ไหม
ลงดุม
พาไปซื้อกาแฟบ่กิน
ได้กิ๊กกัก
ฮะ
อืม
จะนอนคุณลงเลยออกนอนคุณลงเลยออก
นั่นน่ะ
ไม่ใช่เลยล่ะ
แม่ แม่มันจักม่วงมามาไปอยู่
ไป
แม่มันนะ มันเป็นไง
ลงไปฮะ
อืม
ไม่ถอกบ่อย
หมออีติ๊กมา
วันที่หนึ่ง
อ่าจักม่วงมาตะแดง
หาโมง
เขาเลื่อน
เออ
มันเป็นน้ำกะได้แม่ ตอนเช้าก็เลิก แปดชั่วโมงนะ
แล้ว
อืม มีบ่ายน้ำเด้ง หมดเจ็ดโมงกับสามโมง แปดโมงกับสี่โมงเลิกนะ
ไปได้อยู่ธรรมดา
อืมจ้ะ
มึงก็ไปเห็ดเลอะพอมึงเอาลูกมึงอะอีแพะ
อืมอืมรอเลย มันยากไปทางมันยาก
เอากดนมมันจุ
บ่บ่บ่
อืมเอาก่อน
เอา
เอาเองแหละ
เนี่ยไป ไปกินพวกมันไว้ เป็นเรื่อง
เอา เอาทำอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำจักหน่อยอย่างเงี้ย
ยากเลย
จักหน่อยฮะคือเกิดมาบริยะ กินนมแล้วก็นอน
ไปบุญเกิดก่อน ไปหาหวานเอาไปบูชาหวานลงไงก่อน
หวานค่ะ
หวานเนื้อติ๊กเด้ ถือไว้
คือปากตอบไปคือคือชา
เอากะถือไว้มันจะบ่ค่อยออกเด้ซะมันจะบ่ได้ปาด
เอาเอาง่ายๆนะแค่นี้ ไปเลย เออไปอาบน้ำชุดอาบน้ำแล้วก็ให้เพิ่นกันให้ แล้วส่งท้ายที่เก่า
ก็ตำหูมามื่นนะ
ฮะ
มากรอกในตู้
อืม
มีบ่อยู่เนี่ยพ่อ
อืมบ่ซื้อไป
อืมมียังซื้ออยู่เต็มตู้อยู่
อืมซื้อมาหุง
อืม กรอบมีบ่อยู่ ตู้เตรียมไปกินแล้ว ไปจะเครื่องหนึ่งค่ะ มันก็เน่าทิ้ง มันเงียบแล้วชิโนเขาไปแห่ปราสาทผึ้ง ให้เราจะไปแห่ปราสาทผึ้งบ่
โอ้ยกายยามเนี่ย
อืม อาบน้ำแต่บ่ายโมง
โอ้สามสามโมงสี่โมง
เอาลูกไปเข้าโมง
ถ้ากูบ่แห่มือมันสิแม่
อ้าวเพ่งมันแย่จัง
เออจะใส่บาตรกันแล้ว
เออใส่บาตรแล้วก็แล้วเลยเนาะ เว้นเทียนแล้วว่ามือ
อืม
ไปอยู่มันยาก ก็บ่คืออยากไปเด้ ก็บ่คืออยากไปแบบไปแห่ปราสาทผึ้งซื่อๆนะ
เนี่ยคนเดียว มันไปยัง ไปบางคน
ขนาดตะกี้
ไปเป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวว่าตัวว่ากันเนี่ย
ขนาดตะกี้เราอยู่ใกล้ๆเรายังบ่ได้สุไป
โอ้ย
ไปก็มันจะน่า
จะปีบ่
คนหลาย
แพง
ได้ไป เขาสามสี่ปีห้าสิบปี
มันผักมันมนมันหลายสามพัน
ไม่แต่อยากไปเฮ็ดบุญไปแห่ปราสาทผึ้งมาซื่อๆไปหล่อนี่อยากไปปะนะ
ก่อนวะ
เขาสิอันนั้นคันบอกอันนั้นกับโมและอีมีนี่เด้อ
เห็นยัง
เขาสิเฮ็ด อันยังส่งสวดมนต์ข้ามปีอยู่วัดจันทรังสี
ออกมาครับ ออกมาเนี่ย
อืม เขาสิเฮ็ดน้ำอิหยัง
น้ำนะ
เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดสังฆทานเฮ็ด
เจ้ากระโมงบ่ ถ้าได้ไม่เห็นน้ำนะ
เข้าใจจะเอาหยัง ตุกหนึ่งสาลิด ทำตุกนะ
ต้องเป็นกาแฟน่ะแม่เนาะ กลางคืน
พี่ก็ได้
โอ้ชาวเรียกกับสิหาแฮงเพื่อนเนาะ
อืม
จะไปบ่ถึงหาไป
อยาก ไม่อยากเอาฮะ นั่นไม่ได้ไปแล้ว
งั้นลูกมาเห็นเรียกอีก
อืม รักษาสุขภาพก่อน เงินเรามันกี่ตุกเงินเขา
ร้านเอ้ย
เห็นบ่บงหน่อยเวียดแล้วบงหน่อยเออ
เป็นงานแล้วบ่
มันเนี่ยแซ่บแซ่บ
มันหยังมันมันอิด
มันมกแต่เมื่อนะ หมออะคือบ่เห็นมาน่ะ
หมูมาดิ
อันหมูมันหมูละมาเลย
อ๋อหมูมาที่นี่หมูมาบ่อยาก
อะไร
บ่อะ
บ่น่าหมูหมูเราอยู่อันนั้นมาแล้ว อยู่แผนกเดียว
ยันมาแล้วติ
อืม
น่าจังบ่ยานว่าปกติเราก็ต้องมาเนาะ
ร่างคายกินข้าวเด้อ สึกเลขอยู่บ่เฮ้ย อืม
ทำเขาได้แบบ ทำเป็นตุก
ทำเป็นตุกบ่
อ๋อเป็นเจาะนะ
เออ
กูบอก
เรื่องเอาเบื้องนะ
อืมอืมอืม
เดือนหน้าไปผ่าข้อบอลประไม้เว้าฮะ อยู่สวรรค์ไม่ง่าย ติดตาม ก็ยังหมดจืดมัน
แม่
มันข้างเดือนใด
มีชีพอะไรราคาอยู่บ่เลย
หนังคือหอดเจ็ดเดือนนะ
หกเดือนปลาย
อะไรราคาอยู่บ่
แม่หกเดือนไปกว่าเจ็ดเดือน
หกเดือนปลาย
หกเดือนไปเท่าไหร่เจ็ดเดือนเลย
ชื่ออะไรเดือนนะ
ถามมาไหมแล้วขี่รถจักรไปผ่าท้องแล้วแล้ว
ที่เขาสอน
อ่า อืมผ่าเทื่อหนึ่งสองเทื่อมันระนัดหอดมือ ผ่าออกมือร้อยมือร้อยก็เตรียม เตรียมพร้อมไหม มันก็คือเบาไว้ มันยามเจ็บมันก็เวอร์ไปเลย
มันสิเจ็บบ่หายาม
บ่ฮู้เรื่องหยัง
สมมุติออกก่อนต้องก่อนกำหนดหรือว่าทำไมเนาะ สมมุติเช้าหามันก็ต้อง
มันไปปวดถามเขาเขาพูดจักว่าเป็นปีเดือนปีไหนขนาดผ่า
เอาเอาหันหมอบนโฮมกะ วันที่สิบห้าเดือนสอง
อ่าเขาไปผ่าท้องน้ำเขาเพื่อเขารอเขาหนัดป่าผ่าเขาจองคิวให้ ถามยังไง เตรียม
อิ่มแล้ว
ได้ลูกก็อยากเลี้ยงลูก
อิ่มแล้วนี่ เมียนเลยเด้อ
ยัง
อันนี้เด้
ยัง
ก่อนอิ่มแล้วข่าวนะก่อน กินยาเด้อ เป็นหวัดมากะ
มันเป็นไงอยากเอาไว้อันนี้ก็แซ่บ
แต่ว่าให้บ่ได้กิน
อืม
แต่เอาของกินไว้ของกินไว้มันเอาไว้ได้อยู่ดอก แต่อันนี้นะมันสิบูดนะ
ที่บูดแล้วค่ะตู้เย็น
แต่เจ้าก็บ่ได้นั่งอาหรับมันกินตัวเก่า เอาไว้กินละให้แน่ พัดเอาจอกน้ำมันเอง เอาไว้แล้ว
อยู่ลม
อยู่ลงไป
จอกน้ำมันอยู่ลม
ใช่
จอกน้ำชานม
เดี๋ยวจอกน้ำซิโลนะ เอาไว้รถ
ถิ่มบ่นี่
อืม
ผักกระเดานี่ได้
อืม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 
เรา พิมพ์มาลด
อืม
กูจะไปลวกหมูก่อน
เอาไปลวกหนึ่ง
มันไปเข้าตู้ เอากับไปไว้ลวก
ถิ่มบ่นี่ใส่ให้มา
บอกกันสิเล็บกิน
เอาไปกินมื้อเช้าเอา
กินยังไม่ใส่กินดอกเอาเอาไปเข้าตัว
อันนี้ถิ่มบ่
เออทิ่ม
กระเดานี่ก็ถิ่มเลย
อืมทางที่เนี่ยรถ
ทอกสิตรงกูนี่ก็ได้กูสิเอาไปให้ไก่กินเอานี่ มันเท่าคนเดียว
มันจะเอาตัวนี้เข้า
ฮะ
เอาตู้เย็น
เห็นบ่
ปลาแห้งคนปลาแห้ง
ตอกสมมติอ่ะ เป็นผักนั่นน่ะให้มันกิน นี่ก็ทิ่มบ่
อ๋อไอ้เงินที่ไอ้โลกนี่
หืม
ที่ไอ้โลกหนึ่ง
เม่นปลาเขาก่อน
เอาไปเข้าตู้
มันนี่ก็ค่ำมืดแล้วนะพี่น้องเนาะ พอยาวเพิ่นก็ยังบ่ได้มาพี่น้องเพิ่นขี่รถจักรไปมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นไป ว่าไปเลาะบุญนะพี่น้องเนาะ ไปใช่แล้วเด็กน้อยค่ะ ซื้อขนม อืมเอาดูมันจ่ายบ่ ได้ยังเบิ่งดูใส่ขนมมา โอ้คิดว่าได้ขนม อืมแล่นยันบ่ทัน อืมพี่น้อง ค่ำมืดแล้วนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ อากาศก็ บ่หนาวปานใดนะพี่น้องมื้อนี้เนาะ อืม นะพี่น้องสแปนก็สิได้ขอปิดคลิปแต่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่นะพี่น้องแต่บ่ยาวเพิ่น มาบ่ทันนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาค่ำแบบนี้คุมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็เพิ่นก็มาบ่ทันดอกกินข้าวพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่สาวแพงอั่น กินข้าวตั้งแต่ตะเว็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่ยาวเพิ่นก็มาค่ำคุมื้อเลยพี่น้องเนาะประมาณ หนึ่งทุ่มสองทุ่มเพิ่นมาพี่น้องแต่พ่อแม่สาวแพงเพิ่นกินข้าวแต่แต่เว็นก็เลยบ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันจักเทื่อพี่น้องส่วนหลายเพิ่นก็มาแบบ คือมื้อนี้แหละเพิ่นมาก็มาค่ำพี่น้องขนาดขี่รถจักรไปได้นี่พี่น้องหนาวๆเนาะ เพิ่นก็มาคนเดียวมื้อนี้ก็ โทรมาหากี้นี่ก็ว่า กำลังอยู่เพื่อนแม่เขาน้องมวยนะพี่น้องเนาะ กำลังสิเดินทางมาเพราะมื้อนี้ก็รถหลายหลายพี่น้องเป็นงานธาตุอิงพระธาตุอิงหังพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ รถก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็หลายพี่น้องอ่ะ ก็สิโทรติดตามเพิ่นย่านนะพี่น้องเนาะ วันนี้แล้วมาค่ำมาเพิ่นก็ล่มแน่พี่น้องอ่ะ สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจ สะแพงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามหรืออาจจะบ่ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี ผู้ใดก็สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะสะแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะพี่น้องเนาะอ่ะปีใหม่ปีเหมือนกำลังสิมาฮอดแล้วนะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็มีแต่โชคแต่ลาภนะพี่น้องเนาะเจอแต่สิ่งดีๆในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี